เราคุยกันตลอดในคณะทำงานเนาะ ว่าทำอย่างไรเนี่ย เราจะไม่ให้จำนวนของคนในระบบ Long Term Care เราเยอะขึ้น นั่นคือเป้าหมายหลักของการทำงานนะคะ ของอบต.เราเรามีโรงเรียนผู้สูงอายุ นะคะ ซึ่งดำเนินการมาเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ละ เรามองว่าทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุก้าวออกจากบ้านมา แล้วก็มีเวทีให้เขาได้มาคิด ไม่ได้มีกิจกรรม ได้มีกิจกรรมมาพบพระ มาพบหมอ มีกิจกรรมที่ทำอย่างไงไม่ให้เขาไปติดเตียงอยู่ที่บ้าน ไม่ให้เราต้องไปเสียเงินในการดูแลเขายามเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่าจุดแข็งของเราอะค่ะ เรามีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทั้งในส่วนราชการของภายในของเราเอง แล้วก็เครือข่ายของภายนอก หน่วยงานกระทรวงพม.ที่เป็นหน่วยสนับสนุนของเราเนี่ย ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ ที่ไม่ทอดทิ้งเราเลย คือในตัวเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานเรื่องนี้เพื่อพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว เราคิดว่าตรงนี้เครือข่ายเนี่ยสำคัญที่สุด นั่นคือแนวทางของของการจะพัฒนาเรื่องของการใช้งบประมาณของกองทุนใหญ่กับกองทุน Long Term Care ให้มีประโยชน์สูงสุดเพื่อพี่น้องประชาชนของเราในตำบลอย่างแท้จริงค่ะ
ก็จะมีการ sharing ข้อมูลว่าตรงนี้มีมีผู้ป่วยนะก็เราก็จะได้รับข้อมูลมาหลายๆทางจากจากในพื้นที่เองในชุมชนเองเนี่ยค่ะแล้วก็ทีมองค์กรที่อยู่ในในสปสเราเนี่ยก็จะแจ้งว่ามีผู้ป่วยนะก็อยากให้เราลงไปช่วยดูแล้วทีนี้ระหว่างระหว่างที่เราลงไปดูเนี่ยมันเราก็ผู้ป่วยเนี่ยเข้าเกณฑ์ที่น่าจะเข้า long term care ได้ตอนนี้ก็คือมันเป็นโอกาสเนาะก็คือสปสชเนี่ยเปิดโอกาสให้เราสามารถเสนอของบประมาณได้ได้ทั้งปีอันนี้ก็มันก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่ง่ายถ้าเพียงแต่ว่าถ้าในทีมการดำเนินงานเนี่ยมีการสื่อสารกันเข้าใจแล้วก็วางวัตถุประสงค์แล้วก็กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยการดำเนินงานก็ไม่น่าจะยาก แล้วก็เราก็เพียงแค่กำหนดว่าเคสหรือว่าเกณฑ์ที่เราจะเลือกเอ่อผู้ป่วยเข้า long term care ที่เราดำเนินการเนี่ยมีอะไรบ้างเข้าเกณฑ์แค่ไหนอะไรเงี้ยก็มันเป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ ที่จะดำเนินการนะคะ
กิจกรรมเด่นๆบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อสำหรับช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและผู้ ติดบ้านติดเตียงนะครับก็ทุกปีเราจัดตั้ง ผ้าป่า เมื่อก่อนนะเป็นผ้าป่าช่วยเหลือผู้สูงอายุ แต่มาทีหลังมันผ้าอ้อมไม่พอเราก็จัดตั้งผ้าป่า ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมมันไม่พอจะรองบก็ไม่ทัน คนจำเป็นจะใช้ก็เลยจัดผ้าป่าผ้าอ้อมครับ ไม่เอาเงินแต่เอาผ้าอ้อมอย่างเดียว นะครับ ก็ได้ ความช่วยเหลือกันเยอะนะครับ และสาม ก็ การช่วยเหลือเด็กนะครับ กองทุนผู้สูงอายุได้มีการจัดตั้ง กองทุนช่วยเหลือเด็กยากจนที่เรียนดีสำหรับ ตำบลคลองไหลแต่ละหมู่หมู่ละหนึ่งคนนะฮะผมมีความยินดีมากที่มาช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุและก็ผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้าน
อ่า ทำอย่างไรถึงจะให้ผู้สูงอายุหรือคนที่คนในชุมชนที่ถูกทอดทิ้งเนี่ย มีการได้รับการดูแลจากหน่วยงาน ก็ภูมิใจที่ว่า ได้ดูแลให้ ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมี ภาวะที่ได้รับการดูแล นะคะ ไม่โดนทอดทิ้ง จนวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะ
การรอรอบของ ของอบต.คลองน้ำไหลนะครับ เขาดำเนินงานของเขาอยู่แล้วครับว่าของเขาประสานหารือกันอยู่แล้วว่าเขามีผู้มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างปีเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกกี่รายถ้ารอระหว่างปีจะดูแลไม่ทันในพื้นที่ก็จะหารือกันเองอย่างที่ได้นำเสนอมาแล้วนะครับของสปช.เขตก็สนับสนุนเรื่องข้อมูลว่าสามารถดำเนินงานได้หรือไม่สามารถดำเนินงานได้เพราะว่ากองทุน Long Term Care ของเราเนี่ยนะครับเป็นการจัดสรรให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่ที่พื้นที่ว่าจะมีการจัดประชุมอนุมัติขอรับงบประมาณดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงกี่คนเท่าไหร่ นะครับโดยที่ในพื้นที่เขาดำเนินงานอยู่แล้วสปช.แค่เพิ่มเติมเรื่องเรื่องข้อมูล ของคลองน้ำไหลเนี่ยก็ได้มาเป็นตัวแทนในการนำเสนอเรื่องการดำเนินงานนะครับก็เป็นตัวอย่างให้หลายพื้นที่นะครับบางพื้นที่ตอนนี้ในเขตสามเนี่ยไม่ได้รอแค่รอบเดียวบางพื้นที่นะครับก็จะมีการขยับเข้ามาเป็น สองรอบหกเดือนครั้งหกเดือนครั้งเพื่อจะไม่ไม่ต้องรอทั้งปีพอรอทั้งปีเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับเกิดปัญหาเรื่องร้องเรียน นะครับเพราะว่าจะมีบางพื้นที่บอกว่า อ่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่บ้านตัวเองเนี่ยไม่ได้ได้รับการดูแลนะครับแต่พอสำรวจไปเนี่ยนะครับในพื้นที่ก็บอกว่ายังไม่ถึงรอบ ต้องรอรอบอนุมัติในรอบถัดไปพร้อมกับรายเก่า นะครับแต่ถ้าอย่างคลองน้ำไหลเนี่ยถ้าสำรวจปุ๊บอนุมัติได้เลยนะครับก็จะทำให้ป้องกันเรื่องร้องเรียนได้ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ครับ